เห็นได้เป็นดอกวันเจอทำให้แล้วเหยียบเส้นตัว
ความในใจก้นบึ้งของสาธิต อ้าวตายไปแล้ว สวัสดี FC พี่จอนนี่มือปราบ FC สาธิตตายต่ำและทีมงานทุกท่านนะครับ
อย่ามึงหา อ้าวขึ้น5 4 3 2 go
นั่งก็สอนตรง
โอ้ ย เจ้า
ไอ้วันคำเล่าของเจ้าดีนี้ เมื่อนี้บ่เป็นตาอยู่
สวัสดีครับลูกพี่สวัสดีครับผมลูกพี่
คือปุ๊บโปรแกรมเพลงร้อยล้านเพลงติดมาแรงเราต้องขึ้นร้องเพลงวันเกิดลูกพี่ครับเราต้องรันทูนะฮะ
เจ้า อยู่ บ่อยากปากกับไผ ย่านคนเมาใส่เจ็บซ้ำบ่จำคำเตือนไผบอกที่ดอกไอ้เจ็บที่ตายเจ็บน้ำตา
สู่เขาเพื่อน บักจิมมี่ด่ายิ่งเงื่อนพุด
หากไอ้ก็ให้หัวใจ
แล้วทำไม
แล้วทำไมบ่ได้หักกลับคืนมา
หลอดบ่น้อมือ
เห็นได้
เห็นได้เป็นดอกวันเจ้าทำแล้วเหยียบโต
อยู่
เสียงดีนะฟัง
ทา ง
หากินจนหมดล้นก็ยืน
เจ็บ
เจ็บเป็นดินน้องเบา
ด้วยกันนะครับพี่
ใจ บ้านเดียนไม่ไผ่ปากลงกลางใจยิ้มไม่เป็นนอน พ่อแต่คนคิดตัว
คิดตัว
คือจังว่าเคยตัวกับไผ
คิดไป
หรือ
กันจากเบื้องลึกหัวใจ
ผู้หญิงยุคใหม่
ยกมือแล้ว
ว่าคนหลายใจบอกให้
สองมือสองมือสองมือ
บอก
ไป
อินโท ฮักไอ้ฮักวันทู
เดี๋ยวเดี๋ยวไป
คือฮักบุตรใจ
เอ้ยแล้วทำไมบ่ได้หักกลับคืนมา เห็นได้เป็นดอกมันแก้ทำแล้วเหยียบเป็นตัว
ได้
แค่ จนหมดล้นก็ยืนเจ็บเป็นหนึ่งน้องเบา
สุดยอดเจ้า
ใจ บ้านเขียนไม่ได้ปากลงกลางใจที่ไม่เป็นน้อ
อ๋ออย่าสักอย่าสักเรื่องหู
ง
เอามาเลย
ผมมึง
พ่อแต่คนคิดดู
ลบไป
คือจังบ่เคยชั่วกับไผ หรือผู้หญิงยุคใหม่มากคนหลายใจบอกอายบ
หอมไหมไฟ
่
มาดิ
เมื่อยบ่นี่
หากอายก็ให้ปวด
เดี๋ยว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 
ใจ
3 4 3 4 1 2 1
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไป ไป
หากอ ก็หักหมดใจ
แม่เลย
แล้วทำไมวันนี้หักก็คืนมา เห็นได้มันดอกมันแย่แต่เมื่อ
ใจเย็น อย่าเจอเสียนหัวใจเย็น
หากที่ฉันมานั้นก็คือเจ็บกันเห็นน้องเมาใจ ป่านฉันไม่ไพ่ปากลงกลางใจยิ้มไม่เป็นเงา
ขออีกรอบหนึ่ง
ก็ได้คนที่ดู
ฮัลโหลไปเด้อ
คือจังไม่เคยชั่วกับไผ
เห็นลูกพี่นะ
ตรงเป๊ะเลย
หรือผู้หญิงก็ไป
เอาอีกเอาอีก
มาคนรักใจบอกอ้ายเลยบอก
เอาอีกรอบหนึ่งฮักฮักอ่ะ
เฮ้ยก็หักหัวใจ แล้วทำไมหมดเรื่องก็คืน มา เห็นได้เป็นดอกมันแก้วก็มาแล้วเหยียบโต
ใจ จนบ่โดนกัน
เจ็บเป็นน้องเมาใจ
บอกยกออก
ป่านที่ฉันไม่ไป
ให้
ปากลงกลางใจยิ้มไม่เป็นโน พอแต่คนคิดดู คือจังบ่เคยชั่วกับไผ หรือผู้หญิงเอาไป มาคนรักใจหัวอ้าย
อีกรอบหนึ่งฮักมันอ้าวไป
บอก
โย
ฮัก
หัก หัวใจ
นี่แล้วทำไม
แต่ทำไมคนนี้
คืนมา
เห็นได้เป็นดอกมันแค่แต่มันเหยียบที่โต
วางกับเพื่อนเนาะนี่วางกับเพื่อน
เอาละเอาละ
โอเคครับ